สวัสดีครับทุกท่านนะวันนี้พบกับผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือนะครับผม Realm of Alters ใช่ไหม The Lost Relic นะครับผม Relic <laughs> อะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมการ์ดนะครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่า เล่นไม่รู้เรื่องนะครับเล่นไม่เป็นนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ภายใน <coughs> ข้างในเกมแล้วกันนะครับ แต่ว่า มั่วนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับผม นะฮะโอเคครับผมไปกันเลยแล้วกันนะครับ อ่าเข้ามาแล้วครับผมภายในเกมนะฮะนี่มองเผินๆดูเหมือนเกม อาร์ เอ็ม อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับผมซึ่ง ไม่ใช่ครับเป็นเกมการ์ดครับผมนะ โอเค เนี่ย เรามามั่วกันนะครับผมก็เล่นไม่เป็นนะพูดตรงๆนะเรื่องภาษาอังกฤษด้วยก็ขี้เกียจ อ่านแปลนู่นนี่นะโอเคมาดูกันเลยก็มีในเรื่องของ training นะครับใครแบบ อ่า ก็ลองไป training ดูแล้วกันนะเอาที่ดีกว่า นะครับแล้วก็มีโหมด story นะครับผมก็เป็นเนื้อเรื่องเนื้อเรื่อง นะครับ คือมันก็จะมีสอนแหละนะครับผมในเรื่องของ การเล่นการ์ด อันนี้นะฮะแต่ว่าเราแบบ ranking เลยแล้วกันนะครับผมก็คือแบบไปอย่างรวดเร็วนะครับผมนะ คือใครรู้ใครรู้ใครรู้ระบบการเล่นนู่นนี่ก็จะจะจะบอกบอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมไปครับผม go ranking นะครับนี่คืออะไรวะ มีการ์ดนะครับผมนะฮะการ์ดของเรานะครับผม มา คลิปไม่สนนะครับ อ่ามีการ์ดของเรานะมีธาตุใช่ไหมโอเค ตามนี้นะครับเห็นมีสองแบบสองสองสอง deck เอออะไรอย่างนี้ อืม โอเคมี shop มี ranking พี เอส เอ ไอ ด้วยนะครับก็ เอา rank ไปเลยครับผมโหด battle ไปเลยนะแล้วไม่เป็นด้วยห้า battle ต่างหากนะครับผม <laughs> โอเคครับรอกันสักครู่ โอเคฮะไม่มีครับผมไปเจอ เอ ไอ ก่อนแล้วกัน ไป นะครับผมแหม่ ห้าว rank กันหน่อยนะครับผมก็ไป เอ ไอ ก่อนแล้วกันครับผม มากันแล้วมากันแล้ว ก็เลือกครับว่า จะเอาอะไร ออก นะซึ่ง ก็ไม่รู้ความสามารถ นะก็อันนี้แล้วกันพี่เออ โอเค confirm ไปก็ exchange ได้ห้าตัวละครอ่าห้าครั้งครับ จั่วการ์ดครับผมอันดับแรกคือเราต้องลงแบบคล้ายๆลงเป็นแบบ พลังเนี่ยนะเป็นเป็นคอร์สค่าคอร์สก่อนปุ๊บเห็นไหมเราสามารถไล่คอร์สข้างบนตรงนี้นะครับที่เพราะที่ผมรู้นะ เออนะครับ แล้วต้องเป็นคอร์ส สีธาตุอะไรนั้นก็คงน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยมั้งนะครับผม อ่าโอเคมันหลับอยู่นะ เดินแอนไป อันนี้เป็นค่าพลังของเรานะครับแล้วก็เป็น defense นะฮะ อันนี้ไม่รู้นะครับงงๆเหมือนกัน แต่มันมีให้กดอ่ะเนี่ยมันมี skill ด้วยอ่ะมียังไงวะ โอเคแต่ละครับ ได้การ์ดมาครับผมทีนี้เราจะ อ่าทีนี้เป็นคอร์สปุ๊บเราจะลงตัวนี้ได้กับตัวนี้ได้ นะครับเรามีคอร์สสองถูกไหม เราเราสามารถทิ้งได้ทีเดียวถูกไหมครับ ซึ่งเราลงอันนี้ไปปุ๊บ ทิ้ง จากนั้นนะทำการโจมตีครับผม นี่ อ่า จริงๆไม่โจมตีก็ได้นะแต่ว่าผมอัดไปก่อน นะครับ มั่วๆเอา <laughs> โอเค อืมลง double เลยเว้ย มาครับ เฮ้ยผมกดตรงนี้แล้วว่ะ เราทิ้งตัวนี้แล้วกัน ไปครับผม มาสาม มาแล้วโอเคนี่ไง โจมตีได้ถึงสามนะครับเรา turn end ไปก่อน ค่อยว่ากัน attack สามเนี่ยพลังชีวิตหนึ่งตรงนี้ คือก็งงหมดแหละนะครับตั้งแต่ยูกิและเขาเล่นเป็นแต่ยูกิ <laughs> นะครับโอ้โหเป็นท่าอะไรวะเนี่ย โซ่ตรวนพฤกษาหรือเปล่า มาโอเคครับผมอุ้ยสิบเลยเหรอ ห้าสิบจัด นี่แล้วกันครับผม กดมา ปึ๊บ skill บ้างเนี่ยผมงงๆนะครับผมมันคืออะไรอ๋อเป็นการเพิ่มแบบนี้ เพิ่ม damage อ่ะโจมตีเลยแล้วกันนะผมงานนี้ โลกก็แตกไปหนึ่งที โอเค อืม ค่าคอร์สเราสองร้อยสี่นะ ดูอะไรเนี่ย โดนตัดพลังไปหนึ่ง เก็บ skill blocker นะ ก็ไม่รู้หรอกแต่ลองลองดูว่าอะไรละ ชูกัด turn ของฉัน ลงเลยแล้วกัน ยังไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย ต้องทิ้งก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอานี่แล้วกันนะผม มาลงได้แล้วครับ อืม โจมตีโดยตรงได้ไหม โจมตีเจ้าก่อนละกันนะครับให้มอนเขาหายหมดไปก่อนนะครับผมคืออันนี้มันเป็น เอ ไอ ไงมันอาจจะแบบดูไม่ค่อยจะเอ๊ะมีอะไรวะไม่เห็นโจมตีเลยถ้าเป็นคนผมอาจจะหน้าไหม้แล้ว ครับ มันตัดพลังอีกแล้ว เขากำลังสาบเลย มาฮะมาฮะมาฮะโอเคครับผม ขอทิ้งตัวนี้ แล้วก็ลงนี่มา ลงดิ ไม่ได้ด้วยไม่ได้ก็ไม่ลง ลงได้ไหม ลงดีก็ได้ครับนี่เรียบร้อยจากนั้นเดี๋ยวผมผมเอ้ยเข้าผมดีดิ อ่า แล้วก็อีกทีได้ไหม ลงไปหลับ อืมชาร์จหมดเลยแล้ว เฮ้ยมันลงได้สองตัวอ๋อค่าคอร์สมันยังเยอะอยู่ใช่ไหม โจมตีเลยแล้วกันครับผมวันนี้ แล้วก็เทิร์นเองเอ้ยมาลืมลงขอโทษ ผมขอเป็นเจ็ดแล้วเว้ย จริงๆได้เลยเหรอ จริงๆไลฟ์เราได้เลยอ่ะทำไงอ่ะ นะครับไม่รู้เหมือนกันทำไง มาครับผม โอ้โหครับโอ้โห ลงไป ไม่ลงลงไม่ลงก็ได้ เฮ้ยพอเราเต็มใช่ไหมเนี่ย ได้จริงๆ อืม ได้ดูนานๆนะ คือเล่นไม่เป็นยังไม่ได้นาน <laughs> ถ้าเล่นเป็นก็ไม่น่านานหรอก มา ปิดฝาแล้วครับผมทุกท่าน ยังตีไม่ได้นะฮะ โอเค ลงเลยได้ไหม ชึบ สองอ่ะตัวนี้น่าจะได้สิเดี๋ยว นี่ดีกว่าครับ ได้ปะ ไม่ได้อ่ะ เออโอเค มา ถ้าคอร์สเราเจ็ดแล้วเราสามารถลงได้ตามคอร์สนะครับเออโอเค เดี๋ยวนะ อืมแลกกันไปเลยแลกกันไปแล้วเอ้ยตีได้แล้วเนี่ยมันทำไงวะ อืม มา ให้พูดตรงๆนะฮะโคตรงงครับผมตอนนี้ บอกเลยนะครับอ่ะไปก่อนเลยครับผม ชึบ ลงได้ไหมลงเสริมครับจากนั้นครับผมปึ๊บ เพิ่มคอมโบ คอมโบแบบมั่วเอ้าลงอีกหนึ่งทีตามด้วยตีหนึ่งทีนะครับผมแล้ว turn end ไป นะครับแบบมั่วครับผมอันนี้อะไรลงได้ลงลงหมด นะครับอาจะแล้วป้องกันน้อง อืม โอเคครับผมเฮ้ยโอ้ แตกเลย แตกไปหนึ่งตัวเลยทีเดียว ครับ ไปก่อนแล้วกันนะ ได้ปะล่ะ มาแล้ว สามสี่สาม ครับครับครับ มา หมดเข้าไป หมดเข้าไป จากนั้นลงซับ มาครับผมอย่างนี้ ชนะสิเว้ย คือเกมมันดูนานอย่างนี้ถ้าถ้าแบบเล่นกันไม่เป็น <laughs> ไปกันไม่เข้าสักที อ่าจบสิ้นแล้วใช่ไหมน้อง จบสิ้นแล้วสินะ ปึ๊บ ตีลูก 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 ตีลูกโอ้โหมาแห่เหลือหนึ่งทำไมเนี่ย แม่ โอเคครับก็โอกาสที่จะชนะ มีอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าไม่โดนอะไรตู้มหมดแผงซะก่อนนะครับ น่ะ ขึ้นมือเฉยเลย คือไม่กดคลิกดูสักกดคลิกดูได้ไหมต้องกดค้างนะเออผมรู้นะมันเป็น skill เนาะ โอเคช่างมันครับ ไม่ออกด้วย โอเคมา เจอเราตียี่สิบเก้าเจอแล้วครับทุกท่าน ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับกดมั่วๆไป แบบนี้ ทีหนึ่งใช่ไหม ทีหนึ่งนะครับทีสามนะครับแล้วหนึ่งรับปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอเค อ่ะบอกตรงมั่วครับประมาณนี้เลยนะครับ <laughs> โอเคครับเรียบร้อย นะก็ ลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับผม นะฮะสำหรับเกม การ์ดแนวนี้นะครับก็ไปลองกันดูเลย โอเคครับ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ช็อปเชฟก็เข้ามาดูกันเองนะครับ <laughs> โอเคเกมนี้ มี setting server อ่าเอเชียใช่ไหมโอเคภาษาครับผมมีแค่นี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นไทยไม่ได้ตอนนี้นะครับผม โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับไปละ